โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Project zomboid อีกแล้วนะ กับเรือสำราญอีกแล้วนะ
ผมจะเป็นจอห์นวิกละ
คราวที่แล้วที่เราโดนฆ่าตาย คือแบบ ทรมานมากนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เริ่มกันข้างล่างนะครับ
แล้วมันแทงได้ข้างเดียวอ่ะแย่จัง
จะบอกว่าข้างนอกผีเยอะเลยไป
เดี๋ยวผมหาอะไรใส่กัน
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมเสมอ
อุ้ย อุ้ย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  เยอะจริง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอเค ตอนนี้ก็เริ่มกันอยู่ข้างล่างนะชั้นล่างนะ เป็นห้องพัก ใจเย็นน้องใจเย็นหาของก่อน ต้องหาอาวุธก่อน
รอบนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่
นี่มาห้องพี่มาห้องพี่เร็วๆนี่ห้องนี้ห้องนี้มาอาวุธเต็มเลย
พี่อยู่ไหนอะ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
โอเคตอนนี้ก็เจออาวุธแล้วนะ มีทั้งค้อนมีทั้งแฉลง
เราต้องเก็บน็อตไว้ไหมพี่
ไม่ต้องก็ได้มั้ง พร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงผมขอเก็บของก่อนนะ
พี่ออกมาแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเลยเว้ยตรงนี้ แต่รองเท้ากับผ้า อยู่ไหนอะ
อยู่ห้องข้างๆ
โอเคเฮ้ยอันนี้มีขนมอยู่โอเค
ฝั่งนี้มันมีซอมบี้เยอะเลยนะฝั่งนู้นนะ ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งมา
ฝั่งไหน ฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยโดนกัดเปล่า โดนกัดเหรอเมื่อกี้
ถูกข่วนเฉยๆอะมีผ้าไหม
มีอ่ะเอาไป
โอ้โห
เปิดมาก็โดนกัดเลย <laughs> เฮ้ยห้องวุฒเว้ยอีกแล้วเหรอ กุญแจด้วยโอเค รอบนี้น่าจะรอด ได้นานอยู่แหละมั้งน้องผมไปไหนแล้ววะนะ เดินไปไกลแล้วมั้งเนี่ย เดินไปนู่นเลยเว้ยโลไปไหนแล้วน่ะ
ผมมาเคลียร์ทางเนี่ย
เดี๋ยวก็หาฟาร์มไปก่อน ห้องเยอะมากน้องตรงนี้มีกระเป๋าอะห้องเนี้ย ห้อง E18 อะมีกระเป๋า
ผมกำลังเคลียร์ทางเดินอยู่
โอเค หนังสือเอาไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังไม่จำเป็นเอานาฬิกาเปล่า
เอาพี่อยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อเอานาฬิกาไป แล้วก็ห้อง E18 อะมีกระเป๋าอยู่
แก้ว โอเคครับ
รู้สึกวันนี้เริ่มต้นดีไง <laughs> ไม่เหมือนคราวที่แล้ว เฮ้ยโอ๊ยชิบหายละ ลืมดูเวน เลือดปะวะ โดนกัดที่ไหนโอเค มาถึงก็โดนเลยหาปืนสักหน่อย ถึงดีน่าแค่ถูกกวนปานกลางเวลาเข้าห้องต้องตรวจแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่งั้นตาย เฮ้ยกระเป๋าปืน เฮ้ยน้องพี่เจอของดีว่ะ
อะไรเหรอ
ปืน
เฮ้ย มีกระสุนไหม
มี
เอ้ย ตัวล่อซอมบี้ฉัน
<laughs> ตัวล่อซอมบี้ <laughs> เหมือนเดิมนะตัวละครผมก็สุ่มมาเหมือนเดิมนะได้อะไรมามันก็ตามนั้นนะ โอเคโอเค ไปดูประตูหน่อยแล้วกันนะเห็นน้องบอกเป็นประตูเลื่อน อ๋อเป็นประตู โอเค ข้างนอกน่าจะเยอะเปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
ผมสัมผัสได้ พร้อมผมพร้อมเสมอ เมื่อใจต้องการ
โอเคเดี๋ยวจะเปิด
ไป
ประตูนี้นะ
เปิดไงอะ ประตูอย่างนี้เหรอเนี่ย
เยอะเยอะมาก โอเคเยอะ เยอะมากเยอะมากเยอะจริง ระวังข้างหลังนะ
รอดไปได้ไง
น่าจะเด็ดเยอะจริง แยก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 
ให้ผมออกไปก่อนไหมไม่มาละ
เยอะมากเมื่อกี้
มาอีกอ่ะ ผมออกไปข้างนอกนะ
มาละมาละมาละมาสองตัว
โอเคโอเค
โอเคโอเคเคลียร์ข้างนอกโอ้ยอย่างมืดเปิดไฟได้ปะวะ
โอ้โหลืบเลยพี่ข้างหน้า
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก นิดเดียวเอง หาไฟเปิดก่อน
มันพี่โอ้โหย แม่งมีเลี้ยวด้วย พี่เปิดไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สว่างเลย
เฮ้ยมีร้านอาหารด้วยเหรอน้อง จบปะ เอ้ยไปไหนวะ
ระวัง
ชิบหายละ
ระวัง ไปตรงนั้นอะ
ขอพันแผลแป๊บนึง โหที่เดิมเลย
โอเค
<laughs>
โอ้โห
ถอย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 เข้ามาที่เดิมเลย
เยอะอยู่
เดี๋ยวพี่หาสิบผ้าแป๊บ
โอเคพี่ผมคุมประตูให้พี่จัดการเลย
เดี๋ยวต้องหาเศษผ้าไว้แบบ นี่นะ ใช้เป็นผ้าพันแผล เวลาฉุกเฉินจะได้ใช้ทัน
เดี๋ยวมันทุบกระจกอยู่ข้างๆด้วย
เหรอ
ผมไปเคลียร์ข้างบนนะ
เออพี่เคลียร์ข้างล่างแล้วกันมันเป็นร้านไอติมเลยว่ะ เฮ้ยของกินเพียบ
โอ้ยนี่มันหุ่นนี่หว่าผมนึกว่าซอมบี้เมื่อกี้
เฮ้ยของกินเยอะเลย ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแช่วันนี้เนี่ย มีดอยู่กระทะโอเค วุฒอะไรใช้ได้ตอนนี้เก็บมาก่อนนะ เป็นร้านอาหาร
ร้านเพชรไม่มีอะไรเลย ร้านพวกสร้อย
ฝั่งนี้อาหารเยอะเลย มืดปะไฟอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้อาหารลืมเลย น่าพออยู่ได้ เคลียร์ตรงนี้ได้ก็สบายแล้ว เฮ้ย อยู่ข้างนอกว่ะเฮ้ย ออกก่อนออกก่อนงั้นทางตันแน่ ว่าแล้วว่าแล้ว อาหารเพียบเลยเนาะข้างล่างเนี่ย
โอเคโอ้โห ผมมันร้านขายผัก
มีโซนเคาน์เตอร์ด้วย
ข้างบนไม่ค่อยมีอะไรมันเป็น
เดี๋ยวพี่ขอดูข้างล่างก่อนนะ มันจะเป็นพวกขายของทั่วไปปะ โอ้โห ผิดหวังปะเนี่ย เฮ้ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ว่าจะผิดหวังซะแล้วอ่ะเปิดมาก็เจออะไรก็ไม่รู้เลย แฉลงแฉลงเหรอเอามา ไปใช้อ่ะ เฮ้ยแม่งวิ่งล้มใส่ ของกินของใช้ก็มีว่ะข้างล่างรวมกันเลย
โอ้ใช้ชีวิตสบายแล้วถ้าเราอยู่ชั้นล่างได้
ใช่
เอ้ยมันมีตัวอยู่
อย่างที่บอกถ้าเรายึดชั้นล่างได้ถือว่าสบายแล้ว
มาข้างล่างว่ะ
ข้างหลังไหนข้างหลังเนี่ย
พี่มันมาพี่
ตรงลิฟต์เหรอ
เออ อันนี้มันบันไดอ่ะ
ระวังข้างหลังด้วยนะ
เจ็ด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 
ข้างบนนี่ว่า ถอยก่อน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 
มันเป็นบันไดอ่ะข้างบนอ่ะผมเห็นมันวิ่งลงมาเต็มเลย
แต่ลิฟต์อีก
เมื่อกี้ มันน่าจะดีซิงมั้ง
แต่ลิฟต์อีกแต่ลิฟต์อีก
โอเคผมได้ยินเสียงแล้ว
โอ้โห
โอ้ บีกดลิฟต์เป็นด้วยเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะอาจจะหนีกันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็โดนกัดกันก็ได้มั้ง แต่อย่างเยอะ วิ่ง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 โอ๊ยโดนกัด เหี้ย อุ้ยอุ้ยต้นคอต้นคอต้นคอโดน พันก่อนพันก่อน ไม่เอ้ยเยอะเกิน โลกด้วยเมื่อกี้ พันแผลก็เลย ดีนะไม่ถูกกัดอ่ะยังเป็นแค่เศษ
เป็นไงบ้างพี่
แผลฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ดียังอยู่ดี
ไม่ติดเชื้อใช่ไหม
ไม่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 
โอเค ผมเคลียร์ให้ละ
เออขอกินก่อน ดีนะมีเศษผ้าอยู่ <laughs> เนี่ยเหตุผลที่ต้องพกเศษผ้าไว้ นะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็ไม่รู้นะ วางเด้อ
เออผมเริ่มหมดแรงแล้วว่ะ
ถอยก่อนก็ได้ มันมาเรื่อยๆเดี๋ยวเว้ย ดูดิ
เดี๋ยวผมพักก่อนนะ
โอเค มาเรื่อยๆไว้ตัววิ่งอ่ะ โอเคถอยก่อนดีกว่าเราพักก่อนขอพักก่อนแป๊บนึง
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการต่อให้
<laughs> โอเคผมว่าใช้แฉลงดีกว่าปัจแจมันตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่ผมว่าลิฟต์มันแตกแน่เลยข้างบนเนี่ยมันลงมาเต็มเลย
เกี่ยวหรอไม่น่าเกี่ยวนะ
มันออกมาจากลิฟต์เต็มเลย <laughs> แล้วก็ติดกันอยู่ในนั้นอะ
อืม
เอามันไม่สนใจผมเลย
กว่าจะตาย อ้าวไปไหนวะน่ะ
<laughs> ผมเห็นผีดีซิงโหดมากอ๋อมันวิ่งไปหาพี่อะ
เฮ้ยไอห่าหน้า ตายอยู่ปะ เออ แต่ลิฟต์หมดแล้วเดี๋ยวแต่ข้างบนน่ะ กับข้างล่างของเราอ่ะเฮ้ยมีตัว
โอ้โหเต็มเลยว่ะ
แม่งมีตัว ข้างหลังด้วย
พี่ระวังเอ้ยถือปืน เฮ้ย ยิงทีนี่มาทั้งลำเลยมั้ง
เอาไปใช้ป่ะล่ะพี่มีกระบอกนึงแล้วเดี๋ยวพี่แบ่งกระสุนให้ เฮ้ยไปไหนวะ เกือบแล้ว กำลังรู้เลย เก็บไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้น้อง เยอะแน่เลยโอ้ไปไหนวะเนี่ย
โอ้เกือบ
เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าเฮ้ยวิ่ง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  เดี๋ยววิ่งกันตามเต็มเลย
เต็มเต็มเต็ม
เป็นไรเปล่าวะเนี่ย น้องผมฮัลโหลเป็นไรเปล่าเกือบแล้ว เกือบเดี้ยงแล้ว
เมื่อกี้ผมโดนลุม แต่ผมรอด ผมยังไม่ตาย
โอเคเดี๋ยวขอพันแผลทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยลุยต่อไป
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ห้องน้ำอ่ะ ห้องดีห้องแรกอ่ะ
โอ้ my god แผลเต็มตัวอะ
อืมไม่ต่าง <laughs> เอาปืนไปใช้ป่ะมีปืนอยู่
ผมรอดได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมโดนลุมซ้ายขวาหน้าหลังเลยอะผมจะวิ่งหนีมันอะแต่มันมีตัวมาสกัดขาผมผมล้มอะ
พี่นี่เกือบตายโดนกัดคอ
พี่ให้มาเยอะยังอะ
เออไว้ยามจำเป็นน้อง
ยามไหน
ยามที่เราจนตอกไงข้างนอกยังมีอีกนะคือเลย <laughs> บอกเลยคราวนี้บวกกันยาวๆครับเยอะจริงรอบนี้
ตีกันนานมาก นี่มันมาจากลิฟต์จริงๆนะเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
เออ
เออจริงว่ะน่าจะมาจากลิฟต์จริงๆอ่ะ ไม่ใช่มาจากบันไดเหรอ
มันคือมันบันไดเนี่ยว่ะ
เออก็ว่าอยู่
บันไดเนี่ยว่ะผมไม่เห็น ผมนึกว่าลิฟต์
<laughs> มาจากบันไดเต็มเลยน่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเราจะเคลียร์ข้างล่างหรือข้างบนก่อนดีพี่
ข้างล่างก่อนดิ ถ้าเราเคลียร์ข้างบนด้วยจะโดนลุมเลยนะ
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เออ วิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยติดอะไรอ่ะเอ้า ติดอีกแล้ว ติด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 
พี่อยู่ไหนอะ
ที่อยู่ ในห้องนึงอ่ะโดนไล่อยู่แหมเต็มตัวเลย เฮ้ยมันบิน ผีมันตีน ว่ะพี่ไม่เหลือแรงแล้วว่ะปวดด้วย
เรามัน two man army ดีกว่า
โหพี่ปวดแบบปวดจริงๆอ่ะปวดแบบทรมานอ่ะ โอเคเดี๋ยวพักผ่อนก่อน
ตบเลย
ไม่ไหวเพราะตอนนี้ผมพยายามหาทาง กั้นทางขึ้นทางลงซอมบี้ จะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเป็นไปได้ก็อยากให้มันกั้นได้อะ แต่ก็น้อยลงแล้วนะไม่เยอะแล้ว มาจากทางนี้จริงๆว่ะ มาเรื่อยๆเลย ตอนแรกนึกว่าไหวนะไม่ไหวอะ เยอะจริง
มาละ
พี่ว่ามันมาจากลิฟต์จริงๆว่ะ
มาแล้วพร้อมไพ่ รีบไหน ไอ้ตรงเนี้ยนะ
เออ
มันไม่มีทางลงพี่มันเป็นแบบเป็นลิฟต์อะ พี่ลองมาดูดิ มันกระโดดลงมาเปล่า
อืม น่าจะ
อ๋อนี่เราน่าจะอยู่ชั้นล่างสุดแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้ชั้นล่างสุดแล้ว
ผมลองขึ้นไปชั้นสองนะเดี๋ยวผมดูห้องรอบๆก่อน
อย่าเพิ่งเลยน้องพี่ขอร้อง
โอเค
<laughs> พี่พยายามหาอะไรกั้นก่อนขอให้ได้แล้วกันนะ ขอให้กั้นได้ น้องผมไปไหนแล้ววะอยู่ไหนอะ
นี่ในห้องพยาบาลนี่
ข้างบนเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ๋อมีซอมบี้ในนั้นนะ
มียา
ห้องเสื้อ
ไม่ละ มียาแก้ปวดพี่เอาไหม
เอาต้องใช้ต้องใช้
โอ้โหเสียงจากข้างบนเต็มเลย ดานมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ข้างหลังด้วย ไปโดนกัดเปล่าเดี๋ยวพี่หาอะไรมากั้นอีกทางลิฟต์พี่กั้นละ กินแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครชนผม
กั้นแล้วรอบหนึ่งติดเชื้อเปล่าติดเชื้อเปล่า
ไม่ติดไม่ติด
นี่พี่มีอันนี้อันนี้จำเป็นอันนี้ใช้ได้เหมือนกัน ไปฆ่าเชื้อ
เฮ้ยน้ำหอมดักกินกายอะนะ
เออ
รู้
กั้นได้ว่ะ <laughs> ได้ผลด้วยโอเคกั้นได้เปาะหนึ่งแล้ว นะว่าโอเค มันกั้นได้ว่ะน้องไปไหนแล้ว
ใช่เหรอแล้วมันลงมาได้
เออมันกั้นได้ ไอ้ตรงลิฟต์อะกั้นได้แต่ตรงบันไดอะพี่ยังกั้นไม่ได้ว่ะ
ทำไมมันลงมาได้หรือว่ามันเยอะเกิน
โซฟาไม่พอ
เฮ้ยแต่ลิฟต์โอ้ยเยี่ยมเลยลิฟต์ได้
โอ๊ย โดนกัดอีกแก
โอ้ยกันตรงลิฟต์ได้ก็ชิวๆแล้วจริงใช่ไหมพี่
จริงหาโซฟาอีกอันนึงอะ
เนี่ยอันนี้ไม่ได้เหรอ
มันต้องใช้ช่างไม้เวลสองเดี๋ยวพี่มีแค่เวลหนึ่ง
เนี่ยนะไอโซฟาเล็กๆอันนี้ได้ไหม
เออนั่นแหละ มันขาดอันนึงอะผมกันพี่หน่อยแล้วกันเดี๋ยวพี่เอาไว้กันมัน
ผมขึ้นไปดูข้างบนให้นะ
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวลงมายาก
เฮ้ยพี่มันทุบโซฟาเหรอพี่
ใช่เหรอไม่ไปทุบไปทุบ
แล้วมันทุบอะไรอยู่
ทุบข้างบนผีเอ้ยข้างบนมันทุบ
เนี่ยผมเห็นมันทุบอยู่เนี่ยข้างล่าง
ใช่เหรอพี่ไม่เห็นนะ
ใช่ข้างหน้าผมเลยเนี่ย
พี่เห็นมันวิ่งอยู่เลยเนี่ย
มันทุบโซฟาอยู่เนี่ย
เฮ้ยใช้ตู้ได้ใช้ตู้กดน้ำได้แต่ยังหนักเลยเฮ้ยฮ่า
ได้เดี๋ยวมันลงละไหนดูซิมันผ่านได้ไหม
<laughs> เฮ้ยมันทุบจริงๆว่ะน้องต้องหามากั้นอีกว่ะ
ผมไม่บางละ เต็มเลย
มีอีกนะน้องมีทางเดินอีกนะ
พร้อมลุยผมได้ยินเสียงมาแล้ว ซ้ายมี
เฮ้ยในลิฟต์มี หาอะไรไปกันก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยวกันทันโอ้โหเกือบแล้ว น่าจะพอชะลอไม่ให้พวกมันออกมาได้แหละ
ผมไปวางอีกฝั่งหนึ่งเลย
ได้ได้ได้ เฮ้ยตรงนี้โล่งว่ะแต่ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
ที่มันมีลิฟต์สองฝั่งนะพี่
อืม น่าจะได้แหละมั้งไม่น่าเป็นไรหรอก
แบบ สองฝั่งแบบสองฝั่งจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมีห้องครัวด้วยมีตู้เย็นด้วยว่ะ
พี่
ว่าไง
ว่ามันทุบประตูข้างนอกตรงนี้ป่ะ
ใช่เหรอ
หรือว่าไอ้ตรงนั้นมันมาแล้วอ่ะพี่มาดูดิ
เฮ้ย
ผมว่ามันมาแล้วแน่เลย
เอาเดียวเดียวเดียว
นั่นไง ผมว่าใช่นะ ลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งมันทุบอยู่เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยลิฟต์ตรงเนี้ย
เวรกรรม
อุ้ยตกใจหมด มาเอามาปีกกันดีกว่า
โอเคโอเค เดี๋ยวมากั้นแล้ว กั้นหมดแล้วนะ
โอเคพี่
มีแค่ตัวเดียวเอง
แต่ผมไม่เห็นในลิฟต์นะ
พี่เห็นมันมีแค่ตัวเดียวเองอะ
โอเคดีละ ให้มันลงมาเพิ่มเลยพี่
พี่รู้แล้วเอาอะไรกั้นดิทีวีอะทีวีกั้นได้นะกั้นไม่ให้ผีผ่านได้นะมีอะตรงเนี้ย
พี่ เอ้า
ไม่มีไม่มี
ใช่เหรอผมนึกว่าได้เสียงทุบอย่างนี้ เอากันไหม
เฮ้ยกันได้น้องโซฟาโอ้โหพี่บอกแล้ว
แต่ผมขอไปเช็คอาการเก่ากัน ซอมบี้เยอะมาก
เป็น ดีแล้วที่กั้นอ่ะ
อ่า แต่ว่ามันทุบไม่ได้
อืม
หรือมันทุบยังไม่แตกก็ไม่รู้
ถูกไปได้แล้ว
ผมเดินไปเห็นเมื่อกี้สติแตกเลย
เยอะเกิน
อยู่ก็รู้สึกปวด
โอเคเดี๋ยวช่วยกัน อันนี้แล้วกันคนค้นห้องให้หมดแล้วก็น่า
ได้เลยพี่
ทำตรงนี้เป็นที่พักหรือมั้ง
โอเคอาหารเยอะดี พี่เราใช้แหนบไหมอะ
หืมแหนบไว้ใช้ตอนที่มีอะไรทิ่มแขนทิ่มมืออะไรเงี้ยหรือไว้กระสุนฝังตัวอะไรเงี้ย
ซอมบี้มันคงไม่ยิงปืนเราใส่เราหรอกมั้ง
ใช่นอกจากพี่อ่ะ
<laughs> คือผมเจออาหารทุกห้องเลยอะโคตรดี
อืมก็ดีแล้วตรงเนี้ย
อุ้ยวาย
มีวิกกี้ไหม
โอ้กระเป๋าเต็มแล้ว
แล้วก็ไม่เป็นไรหาสักห้องอยู่แล้วกันนะไว้เก็บของอะไรเงี้ย
โอเคเราเอาห้องไหนดีพี่
เอาห้องไหน 40ไหมใกล้
ได้ได้
ๆอ้าวห้องนี้ดีกว่า
<laughs>
โอเคโอเค เดี๋ยวอาหารก็ไว้นิดๆแหละ รวมๆกันไว้
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปดูตรงทางที่เราจะไปต่อแล้วกันนะ เป็นไง
โอเค
เฮ้ยนี่มันสุดหัวเรือแล้วน้อง
อุ้ยจริงเหรอ
เออเนี่ยหัวเรือแล้วเนี่ย เฮ้ยเรามาถึงหัวเรือเฉยว่ะ เอ้ยมันเป็นห้องว่ะโอ้สบายแล้วทีเนี้ย
โอ้โห พี่เลือกชั้นได้สุดยอดมากเลยของแบบฟูจัด
เฮ้ยมีเตาด้วยว่ะเอ้ยหรือเราจะย้ายไปนี่ดีวะ
<laughs> เราตั้งถิ่นฐานมาอยู่ตรงเราคุมสี่ห้องนี้เลยไหมพี่
เออก็ดีนะเนี่ยมีเตาด้วย ย้ายมาไปไปไป นะเดี๋ยวช่วยช่วยย้ายแล้วกัน
ย้ายอะไรมาบ้างอะ
อาหารแล้วก็ของที่เราย้าย ที่จำเป็นต้องใช้อะพี่เอาอาหารไป โอเคตอนนี้เราก็เหมือนจะได้ที่พักแล้วนะอยู่ตรงหัวเรือเลยเนาะไม่รู้เคลียร์กันยังไง
พี่เอาไปบางส่วนแล้วกันอาหาร
เคลียร์ได้เลย แต่ที่หัวเรือนี่ มีห้องพักมีเตาแก๊สพร้อมเลยอยู่ได้เลยอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตย้ายของก่อนแล้วกันนะใช้เวลานิดนึง ฮะพี่ห้องขวาห้องขวา เอ้ยห้องซ้ายห้องซ้ายมือตัวละครนะ อ้าวห้องนี้เหรอจะเอาห้องนี้เหรอ
เปล่าผมมาเช็คอ้าว ไม่บอกพี่บอกซ้ายตัวละครไหมอ่ะ
ซ้าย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 ขวาซ้ายเออ ขวา
พอดีพอดีผมลงทิศอ่ะ
เหมือนกัน
โทษที เยอะจะใส่ไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเหลือเหลือ โทษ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  ปืนพี่เอาไว้ในห้องนอนนะ ปืนกระสุนนะ
โอเค ยาวไว้ไหนดี
ไว้ในห้องเอ้ยห้องน้ำก็ได้ เดี๋ยวเอาทีวีไปตั้งก่อนดีกว่าไปดู โอเคเดี๋ยววันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามา ลุยกันใหม่เนาะตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วแล้วก็อยู่ตรงหัวเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ย้ายของอะไรเรียบร้อยแล้ว เออน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเฮ้ยน้องตรงนี้มีกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าคาดเอวอะเอาไปใช้เลย มียัง ฮัลโหล
ฮัลโหล มันจะไม่ทับกับไอ้กระเป๋าเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นกระเป๋าคาดเอวอะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เอาออกไปให้แล้วกัน
เก็บของแป๊บนึง
เนี่ยพี่วางไว้ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ